ร้องเพลงให้เพราะยังไงกับ Art Vacation ที่ arttravilla นะครับ ข้อที่หนึ่งคือ อย่าร้องครับ ถ้าไม่ร้องแล้วดีกว่าอย่าร้องครับ ข้อที่สองคือ ถ้าร้องแล้วไม่เพราะเปลี่ยนเพลงครับ คือร้องเพลงที่ชอบแล้วไม่เพราะ เปลี่ยนเพลงเลยครับ ข้อที่สามครับ เปลี่ยนแล้วถ้ามันยังไม่เพราะอีก หาเพลงอื่นที่เราชอบแล้วยังไม่เพราะอีก เปลี่ยนเพลงแล้วเปลี่ยนเพลงอีก เปลี่ยนคีย์ครับ ข้อที่สามเปลี่ยนคีย์ ถ้านักดนตรีที่ดีเขาจะเปลี่ยนคีย์ให้ได้ ถ้ามีเครื่องเล่นคาราโอเกะที่ดีมันก็จะเปลี่ยนคีย์ได้ หรือถ้าเปิดเอาใน YouTube อะไรเงี้ยก็ต้องหาหาคลิปเอาที่มันคีย์ที่เราร้องได้สบายไม่สูงไปไม่ต่ำไป โอเค ก็น่าจะเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อยากรู้ว่าร้องเพลงให้เพราะเป็นยังไงกับ Art Vacation ที่ arttravilla ติดตามชมครับ กด subscribe กด like กดแชร์ ขอบคุณครับ